สวัสดีค่ะ รายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมค่ะ ดิฉันสิริกรคำจริงนะคะ หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกสาขาวังทอง วันนี้ก็มา บอกเล่าข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับ สำนักงานประกันสังคมเรื่องของเอ่อการรับบริการทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ในเรื่องของการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ถ้าท่านเคยผ่านการเป็นผู้ประกันตนในระบบมาแล้ว และตอนนี้ท่านได้ลาออกจากงานเพียงแต่ท่านมีเงินสมทบในระบบมาแล้วนะคะ สิบสอง เดือนด้วยกันนะคะ ท่านก็สามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนในระบบมาตรา สามสิบเก้า ด้วยตนเองเลย เพียงแต่ท่านเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลยนะคะ เข้าไปสู่เว็บไซต์ดังกล่าว แล้วก็สมัครการเป็นสมาชิกของระบบผู้ประกันตน โดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง เลือกหัวข้อการสมัครผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เข้าสู่ระบบในการรับสมัคร แล้วก็เราก็มาบันทึกรายการการสมัคร ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ท่านต้องกดในการเลือกและยอมรับข้อตกลง แต่เมื่อไรที่ท่านเลือกไปแล้วนะคะ เกิดพบปัญหาหรืออุปสรรคก็ให้กลับเข้าไปดูในหน้าจอหลักเพิ่มขึ้นไปอีกว่าอะไรที่เรายังกรอกไม่ครบนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนการยืนยันการสมัครเป็นสมาชิกประกันสังคมนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ การกดบันทึกแล้วถ้าเป็นการยืนยันระบบจะอนุมัติภายใน สองถึงสี่ วันทำการด้วยกันนะคะ การสมัครการเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ก็ง่ายพอ สามถึงสี่ วันนะคะ ระบบตอบรับมาทางในรายการที่ท่านได้คลิกเข้าไปเป็นผู้ประกันตนแล้วเนี่ย ท่านเข้าไปเปิดดู ท่านก็สามารถจะเห็น คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินสมทบได้เลย เป็นการสะดวกสำหรับท่าน ไม่ต้องเดินทางเสียเวลาแล้วเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาที่สำนักงานนะคะ อันนี้เป็นการ พัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้กับทุกๆท่านที่อยู่ในระบบประกันสังคม นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของการระบบ การยื่น การเบิกค่าทดแทนไม่ว่าการจะเป็นการรักค่ารักษานะคะ หรือว่าการเบิกค่าทดแทนการขาดรายได้นะคะ เราทางสำนักงานประกันสังคมเราก็มีให้ท่านเข้าไปคลิกนะคะ เพิ่มเบิกเกี่ยวกับอะไรจะมีในระบบขึ้นหน้าจอให้ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนก็คือ เบิกกรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีสงเคราะห์บุตร หรือกรณีชราภาพที่ให้ท่านเลือกนะคะ ท่านก็สามารถคลิกแล้วก็แนบเอกสารนะคะ ไปยังสำนักงานประกันสังคมที่ท่านเลือกได้เลย อันนี้เป็นการตอบโจทย์การพัฒนาระบบในขั้นนี้นะคะ ให้กับท่าน ท่านผู้ฟังผู้ประกันตนที่สนใจนะคะ ที่ในการที่เราจะต้องเดินทางไปสำนักงานประกันสังคมนะคะ ต้องรอคอยต้องไปหาที่จอดรถ อันนี้จะช่วยท่านได้ในทางหนึ่งนะคะ ถ้า พบปัญหาหรืออุปสรรคในการทำรายการดังกล่าว ท่านก็สามารถที่จะโทรเข้าสอบถามที่สำนักงานประกันสังคมได้ทั่วประเทศ หรือ โทรสอบถามที่ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ ทุกเวลาทำการได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ จะขอให้ท่านที่เป็นผู้ประกันตนในระบบมาตรา สามสิบสาม ในระบบมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ สามารถยื่นความจำนงนะคะ ในจังหวัดพิษณุโลกเราก็จะมีโรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะ ก็สามารถยื่นความจำนงเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ ไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์และ สี่ สายพันธุ์ได้เลยนะคะ เอ่อ ฉีดฟรีนะคะ โดยโรงพยาบาลขอให้ท่านมารับบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ การบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้นะคะ เราจะเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมีระยะเวลา เพราะว่าเนื่องจากว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะมีอายุของการฉีดนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ประกันตนที่อยู่ ในระบบก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ อย่าลืมยื่นความจำนงได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดปีที่แล้วเคยฉีด ปีนี้ก็สามารถฉีดได้ใหม่นะคะ ก็ในฐานะของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็ขอเชิญชวนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คือผู้ประกันตนที่มีอาชีพอิสระนะคะ ถ้าท่านใดที่ได้สมัครแล้ว เป็นผู้ประกันตนแล้ว ก็อยากจะขอให้ท่านนะคะ ชำระเงินสมทบอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะให้ท่านได้เกิดสิทธินะคะ สิทธิประโยชน์ในการรักษากรณีเจ็บป่วยหรือกรณีการเบิกค่าทดแทนกรณีท่านเจ็บป่วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยโลกไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตั้งแต่ สาม ปีที่ผ่านมา โรคภัยจากโควิดนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์นะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงมีร้อนมาก พี เอ็ม สองจุดห้า เอ่ยเลยเอ่ยนะคะ ประเด็นดังกล่าวนี้ท่านผู้บริหารของสำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยท่านบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ท่านเลขาธิการก็กำชับมาว่าผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบมาตรา สี่สิบ ปัจจุบันมีการส่ง เอ่ออย่างขาดขาดไม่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 ต่อเนื่องหรือบางท่านก็ละเลยหรือหลงลืมไปเลยไม่ได้ส่งมา เพราะเราอ่ะอยากจะดูแลทุกๆท่านนะคะ ที่เอ่อเจ็บป่วยแล้วเงินทดแทนขาดรายได้ไม่ได้ ก็อยากจะให้ท่านส่งเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่กรณีที่ท่านเจ็บป่วยก็ยังมีเงินช่วยเหลือจากการทดแทนขาดรายได้ของมาตรา สี่สิบ เนี้ยช่วยท่านได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ส่งเงินสมทบให้ต่อเนื่องนะคะ สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง หรือทางเลือกที่สาม ก็คือท่านจะมีสิทธิ์นะคะ ในการเบิกค่าทดแทนการขาดรายได้ กรณีที่ท่านนอนป่วยในโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปเราจะให้ค่าทดชดเชยการขาดรายได้เนี่ย สามร้อย บาทต่อวัน แต่ถ้าท่าน ไม่จำเป็นต้องนอนป่วยแพทย์บอกให้ไปหยุดพักรักษาตัวสามวันขึ้นไปท่านก็จะได้ค่าชดเชยขาดรายได้นะคะสองร้อยบาทต่อวันด้วยกันนะคะก็จะมีระยะเวลาของการเบิกนะคะตามตามสิทธิ์ที่ท่านพึงมีอยู่นะคะกรณีท่านเจ็บป่วยจนถึงประเมินว่าเป็นทุพพลภาพเราก็จะมีการจ่ายนะคะเขาเรียกว่าเบี้ยการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพเนี่ยถึงสิบห้าปีในทางเลือกที่หนึ่งถึงที่สองนะคะส่วนทางเลือกที่สามนะคะก็สามารถจะเบิกกรณีทดแทนการขาดรายได้ของทุพพลภาพได้ตลอดชีวิตเลยนะคะก็ขึ้นอยู่กับการส่งเงินสมทบของท่านด้วยเช่นเดียวกันสุดท้ายเลยถ้าเกิดเสียชีวิตก็จะมีค่าจัดการศพเงินที่ท่านส่งเงินมาก็จะมีเงินตอบแทนคืนกลับไปเป็นเงินออมชนิดหนึ่งด้วยกันนะคะแล้วก็มีดอกผลด้วยเช่นเดียวกันในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกสาขาวังทองขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีเงินมีทองนะคะกิจการค้าขายร่ำรวยนะคะขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ